สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE ครับผม วันนี้อยู่ที่สวนสาธารณะ Bangkok Linear Park ครับ เป็นสวนสาธารณะที่เรียกว่ามีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับ เพราะว่ามีความแคบแต่ว่ายาวมากเพื่อนๆ ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหนนะครับ น่าไปวิ่งไปปั่นจักรยานหรือเปล่า ตามมาชมมาพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนสุขุมวิทนะครับ ด้านหน้าถ้าตรงไปก็จะเป็น บี ที เอส เพลินจิตเพื่อนๆ แต่ว่าจุดที่เราจะไปนะครับ ก็อยู่ที่บริเวณนี้แหละ ก็คือริมทางรถไฟครับเพื่อนๆ พื้นที่แคบๆบริเวณนี้ที่ไม่มีใครคิดว่าจะมีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ Bangkok Linear Park ครับ ส่วนวันนี้ผมเองก็จะเดินจากบริเวณนี้นะครับ ไปถึงที่บริเวณที่เป็นทางยกระดับนะเพื่อนๆ ด้านข้างของสวนเบญจกิติครับ บริเวณพื้นที่มีลักษณะเป็นวงกลมด้านหน้านะครับ เขาก็จะมีการนำต้นไม้ใหญ่มาลงครับ แล้วก็ให้สามารถทะลุออกบนหลังคาได้นะครับ เขาจะมีการเว้นรูโหว่ไว้ด้านบนเพื่อนๆ ลักษณะก็คล้ายๆกับพวกป้ายรถเมล์แหละครับ ส่วนจะเป็นต้นอะไรนะครับ ก็ต้องรอดูตอนเสร็จเพื่อนๆ เดี๋ยวแอดก็จะมาอัปเดตให้ชมนะครับ ตอนเสร็จ บริเวณด้านนี้ก็เรียกว่าการปูทางเท้าเรียบร้อยหมดแล้วครับ จะเหลือก็คือการนำต้นไม้มาลงบริเวณฝั่งขวาของทางเดินเท่านั้นเองครับ ทางด้านนี้ก็คือห้องน้ำนะครับ จะมีการแบ่งเป็นห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิงครับ แต่ว่าตอนที่แอดเดินดูนะ ก็ยังไม่มีเป็นสติกเกอร์บอกนะครับ ยังไม่มีการแบ่งฝั่งว่าฝั่งไหนชายและฝั่งไหนหญิงครับ บริเวณด้านหน้าที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นป้ายชื่อของสวนครับ จะมาติดอยู่ที่บริเวณนี้ครับ เพื่อนๆสังเกตประตูด้านหน้านะ ระหว่างที่แอดเดินไปก็ประตูล็อกครับ เลยแอดก็เลยต้องเดินอ้อมไปนู่นย้อนกลับครับ ออกมาเดินเลาะบริเวณด้านนอกแทน แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ เพราะว่าจุดไฮไลท์ที่เราจะมาดูกันนะ ก็คือเป็นทางยกระดับครับ ที่อยู่เลยสะพานเขียวไปนิดนึงนะ อันนั้นคือจุดไฮไลท์ที่แอดอยากมาดูครับ บริเวณด้านนี้ก็จะมีก๊อกน้ำนะ มีก๊อกน้ำติดเป็นระยะเลยครับ ครั้งหน้าแอดมาอีกที แอดคิดว่าบริเวณนี้ก็น่าจะติดตั้งป้ายชื่อ แล้วก็ตกแต่งบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ตอนนี้แอดยืนอยู่บริเวณด้านนอกนะครับ อยู่นอกรั้วครับ จะติดกับถนนดวงพิทักษ์เพื่อนๆ แล้วเขาก็มีการติดตั้งรั้วเรียกว่าสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีประตูกั้นแบบด้านหน้าแหละครับ ลักษณะรั้วก็จะเป็นสีเขียวครับ แล้วก็บริเวณด้านนอกก็จะมีต้นไม้มากองอยู่เต็มเลยนะ ต้นไม้กระถางต้นไม้จะกองอยู่ด้านนอกเยอะครับ เพราะว่าด้านในบางจุดก็มีการนำต้นไม้ลงแล้ว บางจุดก็ยังเป็นทรายเฉยๆครับ ยังไม่มีต้นไม้มาลงเลย ลักษณะของพื้นบริเวณนี้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ บางช่วงก็จะเป็นการลาดยางมะตอยที่เรียกว่ายาวมากเลยครับ บางช่วงก็จะปูเป็นแผ่นคอนกรีตนะ ขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้างสลับกันไปครับ แต่ช่วงนี้จะเป็นยางมะตอยอย่างเดียวเลยเพื่อนยาวเลยครับ แต่บริเวณทางเดินก็จะไม่ได้มีลักษณะตรงอย่างเดียวนะครับ ก็อาจจะมีเลี้ยวหลบเสาป้ายโฆษณาบ้างครับ ส่วนด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ไม่ใช่ห้องน้ำนะเพื่อนๆ แต่ว่าลักษณะจะคล้ายห้องน้ำครับ ครั้งแรกๆที่แอดมาเลยเขาเปิดประตูอยู่ แอดก็เลยมองไปด้านในเป็นแท้งน้ำขนาดใหญ่เขาไว้ด้านในครับ ในส่วนความกว้างของสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ มีความกว้างแค่ หก เมตรเองเพื่อนๆ แต่มีความยาวถึง สองจุดสอง กิโลเมตรเลยครับ ก็เรียกว่าแคบมากแต่ก็ยาวมากเช่นกันครับ เพราะว่าจะยาวตลอดแนวของถนนดวงพิทักษ์เลยนะครับ ตั้งแต่สุขุมวิทยาวไปยันนู่นเลยครับ ถนนพระรามสี่เลยเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าพื้นที่เล็กขนาดนี้นะ จะสามารถทำสวนสาธารณะแบบนี้ขึ้นมาได้ครับ ทางด้านซ้ายติดถนน ทางด้านขวาติดทางรถไฟ ติดทางพิเศษเฉลิมมหานคร ก็เหลือพื้นที่แค่นิดเดียวตรงนี้แหละครับ ดันทำเป็นสวนสาธารณะได้ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะ ตอนนี้แอดเดินมาถึงบริเวณสะพานเขียวแล้วครับ ซึ่งเป็นสะพานที่จะเชื่อมสวนสาธารณะแห่งใหญ่ๆเข้าด้วยกันนะครับ ทั้งสวนเบญจกิติแล้วก็สวนลุมพินีครับ แต่ในอนาคตก็จะได้ด้านล่างนี้ด้วยเพื่อนๆ Bangkok Linear Park รวมไปด้วยครับ เพื่อนๆที่อยู่สุขุมวิทหรือเพื่อนๆที่อยู่โซนพระรามสี่นะครับ มาวิ่งมาปั่นจักรยานก็มาเชื่อมที่นี่ได้ครับ มาเชื่อมกับสะพานเขียวแล้วก็เลือกเอานะว่าจะไปสวนลุมหรือไปสวนเบญจกิติครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ฝั่งขวาก็คือสะพานเขียวครับ ส่วนทางด้านซ้ายก็คือ ทางยกระดับด้านหน้านี่เลย ทางยกระดับ Bangkok Linear Park ครับ ซึ่งทางขึ้นก็จะอยู่ด้านข้างเลยนะครับ ติดกันเลย แต่ว่าก็แอบเสียดายครับเพื่อนๆ คือบริเวณทางขึ้นด้านหน้าเนี้ย แอดว่าน่าจะทำเชื่อมกับตัวสะพานเขียวด้านบนเลยนะ ซึ่งพอไม่ได้เชื่อมกันนะครับ สมมุติเรามาจากสะพานเขียวแล้วก็ต้องลงไปด้านล่างครับ เพื่อที่จะเดินขึ้นมาใหม่นะ เพราะว่าทางเดินไม่ได้เชื่อมกันเพื่อนๆ แต่แค่ทางขึ้นจะอยู่ติดกันเฉยๆครับ บริเวณด้านล่างคือถนนดวงพิทักษ์ครับ ถ้าตรงไปก็จะออกสุขุมวิทนะ สังเกตทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะกำลังทำงานอยู่ใกล้จะเลิกงานแล้วครับ เดี๋ยวแอดเองก็จะลองเดินเข้าไปดูนะ บริเวณนั้นเขาไม่ได้ล็อกครับ แต่ว่าก็จะไม่เดินไปสุดทางนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆก็เห็นบรรยากาศจากที่แอดถ่ายจากด้านนอกเข้าไปด้านในแล้วนะ เดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูหน่อยนึงครับ หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมบริเวณนี้ต้องทำเป็นทางยกระดับ ก็ตามภาพด้านหน้าเลยครับ รถที่มาจากบริเวณทางพิเศษเฉลิมมหานครนะ ก็จะเลี้ยวซ้ายลอดใต้ทางยกระดับด้านหน้าครับ ก็คือจะไม่ทับซ้อนกันนะ พื้นที่บริเวณนั้น รถก็จะเลี้ยวลอดทางด้านล่างครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ถนนดวงพิทักษ์นะ ส่วนทางด้านบนก็ปั่นจักรยานไปวิ่งไป ไม่กระทบกันอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆ ปลอดภัยแน่นอน ถ้าเพื่อนๆมาจากสวนลุมพินีนะครับ จะเจอกับทางแยกด้านหน้าบนสะพานเขียว ถ้าตรงไปก็จะไปสวนเบญจกิติครับ ส่วนถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปทางยกระดับด้านล่างนะ Bangkok Linear Park ครับ ต้องเลี้ยวขวานะครับ ถ้าตรงไปจะเลยครับ จะไปที่บริเวณเลียบคลองไผ่สิงโต จะเข้าสวนเบญจกิติเพื่อนๆ พอมาถึงก็น่าจะเห็นได้แล้วครับ จะอยู่ทางด้านขวามือเลย ตอนนี้เดี๋ยวแอดก็จะลงไปถ่ายด้านในให้ดูนะเพื่อนๆด้านล่าง แล้วเดี๋ยวแอดก็จะเดินพาขึ้นไปดูบนทางยกระดับด้านบนครับ ฝั่งซ้ายของทางเดินนะครับ ก็จะมีเป็นรางระบายน้ำเพื่อนๆ ยาวตลอดแนวเลยครับ เป็นรางระบายน้ำแบบสำเร็จรูปนะ แต่เท่าที่แอดดูก็มีทรายค่อนข้างเยอะครับ ใบไม้ทรายเต็มเลยตอนนี้ ตอนนี้แอดเดินเข้ามาบริเวณด้านในแล้วนะครับ ความกว้างก็ประมาณตามภาพเลยเพื่อนๆ ก็สามารถปั่นจักรยานสวนกันได้นะครับ กำลังดีเลยกำลังดี ที่จะเหลือก็คือตรงประตูทางเข้ามาแหละครับ ก็คือยังเป็นทรายอยู่ยังไม่มีต้นไม้มาลง แต่ว่าก็ไม่น่านานเท่าไหร่ครับ บริเวณนี้ครับที่ยังไม่มีต้นไม้นะ นอกนั้นแอดเห็นก็ลงเต็มตลอดแล้ว เดี๋ยวแอดขอออกบริเวณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูบนทางยกระดับกันเพื่อนๆ เมื่อกี้ขึ้นฝั่งขวาไปแล้วครับ คราวนี้ไปฝั่งซ้ายกันบ้างครับ ทางขึ้นบริเวณนี้ก็เป็นสีเทานะครับ แอดไม่รู้ว่าเขาจะมีการทาสีอื่นหรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวแอดชอบสีเทานะเพื่อนๆ จะส่วนบริเวณด้านบนจะเป็นสีออกน้ำเงินแล้วครับ จะคนละสีกับบริเวณทางขึ้นนะ ทางขึ้นก็ค่อนข้างโอเคครับ จะเป็นทางลาดขึ้นไปแล้วก็จะมีราวจับเรียกว่าตลอดทางเลยนะ ด้านบนคือสะพานเขียวครับ ทางด้านล่างก็คือทางยกระดับ Bangkok Linear Park เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันอีกเพื่อนๆ ทางด้านบนครั้งก่อนก็จะเป็นสีเทาครับเพื่อนๆ แต่ครั้งนี้ก็มีการทาสีน้ำเงินแล้วนะ สังเกตจากบนมุมซ้ายของคานเหล็กได้เลยเพื่อนสังเกตดูดิ จะมีสีเทาอยู่เห็นไหมครับ ตอนนี้เขาเริ่มทาสีน้ำเงินปิดไปหมดแล้ว อีกนิดเดียวนะ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็จะได้มุมถ่ายรูปมุมใหม่นะ มุมปั่นจักรยาน มุมออกกำลังกายมุมใหม่ครับ แล้วก็สามารถมองเห็นสวนเบญจกิติได้เลยนะครับ เพราะว่าจะอยู่ติดกันเลยมีแค่ถนนดวงพิทักษ์ขั้นอยู่สองเลนเองครับ ซึ่งถ้าเราลงไปบริเวณด้านล่างนะครับ ก็จะมีกับประตูทางเข้าของสวนเบญจกิตินะ ซึ่งเป็นประตูที่อยู่บริเวณนี้เดินเพื่อน จะอยู่ด้านข้างของทางยกระดับตรงนี้เลยครับ ตอนกำลังลงไปบริเวณด้านล่างนะครับ จะไปถ่ายจุดที่รถที่มาจากทางพิเศษเฉลิมมหานคร ลอดใต้ทางยกระดับบริเวณนี้ครับ เดี๋ยวเดินไปนิดนึงเพื่อนๆจะเจอกับทางลอดแล้วครับ ตอนนี้แอดลงมาถึงด้านข้างของถนนดวงพิทักษ์นะครับ ทางด้านบนก็ที่เราเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้เพื่อนๆ บริเวณด้านนอกนะครับ ที่เห็นรถเยอะๆนะ ก็คือทางพิเศษเฉลิมมหานครครับ ส่วนถ้ารถต้องการเข้ามาที่ถนนดวงพิทักษ์ก็จะลอดใต้ทางยกระดับเข้ามาด้านในได้เลยครับ เพื่อที่จะไปสุขุมวิทไปพระรามสี่นะครับ แอดลองนึกภาพดูเพื่อนๆ ถ้าโครงการนี้นะครับ ไม่มีทางยกระดับด้านหน้าเนี่ยนะ ก็อาจจะเกิดพวกอุบัติเหตุได้นะครับ ปั่นจักรยานมาวิ่งมาอะไรเงี้ย ก็จะมาเจอรถกับที่เข้ามาจากด้านนอกนะ ก็อาจจะมีปัญหาตามมาครับ แต่ถ้าทำเป็นทางยกระดับแบบนี้ก็หมดปัญหาเลยเพื่อนๆ ระหว่างที่ถ่ายก็มีรถเข้ามาไม่ขาดสายเลยครับ อย่างคันหน้านี้นะเพื่อนๆ เลี้ยวไปทางด้านซ้ายนี่ก็จะไปออกพระรามสี่ครับ ส่วนคันนั้นนะครับ ถ้าตรงขึ้นไปทางนู้นก็ออกสุขุมวิทครับ บริเวณใต้ทางยกระดับแอดเองก็เห็นมีเป็นห้องกระจกอยู่หลายห้องนะครับ แต่ก็ยังไม่ทราบนะว่าเขาจะนำพื้นที่นี้ไปทำเป็นห้องอะไรครับ ยังไงเดี๋ยวแอดเองก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ สำหรับบริเวณนี้แล้วก็โครงการอื่นๆ สลับกันไปนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรรอลุ้นกันได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปแอดขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ